สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สำ
คนมีองค์ค่ะ วันนี้เสนอตอน
นะ เอ่ออ่ะ
อ่ะ ร่างทรงหนึ่งคนจะลงเทพได้กี่องค์
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในรายการคนมีองค์ของเราในรอบนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ก็มานะ เคยมีคนถามผม
ค่ะ
มาถามในข้อความว่าร่างทรงเนี่ย ถ้าเรารับกับครูคนนี้ แล้วถ้าเราเปลี่ยนครูเนี่ย ญาณบารมีขององค์บรมครูที่ประจำร่างเนี่ยจะเปลี่ยนไหม ผมบอกว่าจะไปเปลี่ยนได้ยังไง ในเมื่อว่าองค์ที่อยู่ประจำตัวคุณเป็นองค์ไหน คุณก็จะอยู่องค์นั้นตลอด เขาไม่ไปไหนหรอกเพราะกัน
หมายถึงเปลี่ยนครูยังไงนะ
หมายถึงว่าถ้าเปลี่ยนขันกับครูคนอื่นอะไรทำนองเงี้ย หรือไปรับที่อื่นต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ เราก็ต้องมีจุดยืนสิว่าเราเนี่ยเป็นร่างขององค์ไหนที่มาเป็นองค์ประธานใช่ไหม
อืมอืมไม่ใช่เลอะนะ
เออท็อปนี่ดูตรงนี้นะจอ
เดี๋ยวกดลงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืม นะ อ่ะ มาครับนะ
กำลังดีค่ะ
อืม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะบาง
ปิดปิดหน้าท็อปไหมมาทางนี้หน่อยนะ
ไม่เป็นไร ไว้งั้นแหละ ไม่เป็นไร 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 ไว้อย่างเงี้ยแหละ ไว้อย่างเงี้ย ไว้อย่างงี้
นิดนึงนิดนึง
อืม ก็เรื่องของเรื่องก็เพราะว่าปัญหามันก็คือว่า
ค่ะ
คนที่ไม่มีจุดยืนก็หมายถึงว่าไปรับเอาองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นมาแล้วไม่มั่นใจในตัวเอง มันก็ไม่สามารถที่จะหาองค์เทพของตัวเองเจอได้ เพราะว่าตัวเองอ่ะ
คือ
สับสนไปเอง
คือจริงๆแล้วอ่ะคุณควรหาครูหรืออาจารย์อ่ะหรือว่าผู้มีพลังจิตอะไรก็ตามที่มีญาณนะคะที่ว่าสามารถที่จะเปิดองค์ของคุณหรือว่าตรวจองค์ตรวจเทพให้คุณว่าคุณมีองค์ไหนแล้วคุณก็รู้สึกว่าสัมผัสกับองค์นั้นได้จริงนะคะ
อืม อืม
ว่าท่านเป็นองค์ประธานของเราจริงๆหรือว่าเทวดาประจำตัวของเราจริงๆที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดหมายถึงว่าอะไรเขาควรคอยดูแลเราตลอด
เขาเรียกว่าสร้างบารมีมาร่วมกันนะ
อืม แล้วแล้วเราก็จะเหมือนกับว่ายึดองค์นั้นน่ะเป็นที่
เป็นหลัก
เป็นหลักอืม
เป็นหลัก คือในร่างคนหนึ่งคนเนี่ย การสร้างบารมีมาเนี่ย องค์ไหนที่มาก่อนเป็นองค์แรก องค์นั้นน่ะแหละคือองค์หลักไม่ใช่ว่าจะไปผลัดเปลี่ยนเทวดาก็บอกแล้วเทวดาไม่ใช่ดาวจรเทวดาคือองค์ไหนก็องค์นั้นบางคนเนี่ยบอกกับเราว่าปีนี้พระแม่ ธรณีมาปีหน้าเดี๋ยวนางสงกรานต์เข้านะแล้วปีต่อไปก็พญาครุฑสถิตและปีต่อมาพญานาคราชก็พ่นน้ำใส่นะ
ไม่ใช
มีนะเออ
่ คือใครจะองค์เยอะอะไรขนาดนั้นคะ
เออ
คือองค์องค์ประธานมีองค์เดียว
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราแชร์ก่อน
เอาล่ะเดี๋ยวผมทำการบูชาองค์เทพก่อนแล้วกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ โอม พระพรหมปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมปฏิภาหายามตาติยัมปิพระพรหมปฏิภาหายามอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาม
ปฐวีคงคา พระพรหมมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาลิติ
พระพรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะ ริตินามาภะทานามาอาอุเมกาโม
นามาอาอุเมกะมุอุ
ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอ
โอมนะโม
ม นะโม พระพิฆเนศสิทธิ
พระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ
โทติยามปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
ทุติยมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ
ตาติยามปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
ติยมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ
โอมสีคะเน
สีคเน สา ยานมหาโอมสีคเน
โอ มสีคะเน
สายานมหา
โอมสีคะเน
สีคเน สายานมหา
โอมพระบคนทัพมุนีเทวา
นะโมพุทธายะโทติยมปีพระปกรณ์ธมุนีเทวา
โทติยามปิพระบคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายา
พุทธายะ ตาติยมปีนะ
ติยามปินะ พระประโคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายา
พระปกรณ์ธมุนีเทวานะโมพุทธายะ เดี๋ยวสวดๆให้หายได้ไหมโอ้จับจังหวะไม่ถูกเลย
คือเข้าใจไหมว่ามันมีเสลดอยู่ในลำคออาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปเลยให้อาจารย์โอ
อ่าอ่าอ่าเสียสละ
ไม่เป็นไรมีมีน้ำอยู่แต่คือเข้าใจไหมว่า
เอาน้ำอุ่นไหม
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันคือ มี อ่าคนเข้ามาใน YouTube เราแล้วก็ถามว่า
อืม
ถ้าเราเนี่ย ไปรับกับคนอื่นอีกสมมติรับองค์นี้กับคนนี้แล้วไปรับกับองค์อื่นหรือองค์อื่นเนี่ยคือพวกสับสนสับสนนี่คืออะไรรู้ไหมเหมือนตรวจเช็คตรวจเทพแล้ว
เอาเป็นว่าจริง
กับคนอืมอาจารย์โอ
จริงๆแล้วค่ะคืออดทนอดรนทนไม่ได้คือจริงๆแล้วเนี่ยฟังแล้วแล้วก็นะอ่ะคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออาจารย์โอจะบอกว่า
อืม
ร่างทรงหนึ่งคนนะคะ รับ
อืม
ครู นะบูชาครูเขาเรียกอะไรนะ กราบครูเขาเรียกอะไรมีครูแค่คนเดียวก็พอแล้วคือรับขันครูแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วอะ
อืม
จริงๆแล้วอะค่ะทำไมต้องไปรับเยอะแยะด้วยขันขันห้าก็รับไปแล้ว ขันเก้าขันแปดขันสิบหกอะไรอีกเยอะแยะไปอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีพวกที่ไม่มั่นใจ
อืม
มั่นใจครูตัวเองก็คือในที่นี้ก็คือว่าไม่แน่ชัด
อืม
คือครูพูดแบบกลับไปกลับมาไง เดี๋ยวมีองค์พระพิฆเนศนะ เดี๋ยวมีองค์พระแม่อุมาเทวีนะ องค์พระแม่ลักษมีนะ ปู่ชีวโกมารพัฒน์นะ นะ แล้วอีกก็
คือคืออย่างนี้เขายังไงเหรอหมายถึงว่าสมมติมาหาเราแล้วตรวจองค์ตรวจเทพกับเราแล้ว
เออ
รับขันกับเราแล้วเราไปฟังเราอยากจะไปดูคนอื่นต่อแล้วแล้วเขาทักมาว่ามีองค์อื่นแล้วเราไปรับคนอื่นคนอื่นก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ คือว่าเราต้องมั่นใจก่อนว่าองค์ที่อยู่กับเราเนี่ยคือองค์ไหน องค์ไหนกันแน่ นั่นน่ะแหละ แล้วค่อยไปรับ พอรับเสร็จแล้วอ่ะก็รับองค์นั้นเป็นประธานของร่างตลอด แต่ว่าถามว่าผ่านองค์อื่นได้ไหม มันผ่านได้ จิตอ่ะมันให้องค์องค์ไหนผ่านก็ได้ แต่ว่าองค์ประธานของร่างจะมีแค่องค์เดียวโดยธรรมชาติแต่เดิมมา
อ่าสมมติสมมตินะอันนี้เข้าใจละ
อืม
สมมติว่าเราเราเป็นอย่างนี้ละเราเรารู้แล้วว่าเป็นใครเรารับขันมาละ
อืม
เสร็จแล้วเราไปเจอหมออีกอะไปไปเจอคนอีกอะที่ว่าไปทักเขาว่าเขามีองค์อื่นอีกอะแล้วบอกให้เขารับขันองค์อื่นอีกอะต้องจะต้องทำยังไงคะ
อืม
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็แล้วแต่ว่าตัดสินใจเอาแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ถ้าเราคิดว่ามันถูกต้องแล้วอ่ะแล้วเราสงบลงแล้วอ่ะก็ควรจะเฉยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สงบอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหายเพราะว่าสถานการณ์ก็คือว่ามันเหมือนกับเราเนี่ยควาน ควานโดนหลับตาแล้วควานหามันเหมือนควานหาไม่เจอ แต่ถ้าครูคนแรกเขาทำให้เราหายจากอาการได้จริงอ่ะแล้วให้เรารับไว้หนึ่งองค์อ่ะดูแลเขาเรียกองค์ประธาน อย่างนั้นอ่ะจะดีที่สุดกับเราก็คือว่าอะไรที่เป็นอาการถูกโรคที่สุดอันนั้นอ่ะถือว่าถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่แบบไปขึ้นตำหนักนู้นลงตำหนักนี้แล้วสุดท้ายก็หาตัวเองไม่เจอแล้วสุดท้ายก็ไปโทษครูคนนู้นคนนี้แล้วสุดท้ายก็บอกว่ามีปู่เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ยังไงคะ
ผมเจอมากับตาแล้ว
สุดท้ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้ายังไง
นั่งเหวี่ยงนั่งเหวี่ยงไงใส่ต้องใส่หมวกกันน็อกอ่ะนั่งเหวี่ยงไง
เอาเอาหัวลงโขกโขก
แล้วเสกน้ำมนต์ไงเสกน้ำมนต์อย่างเดียวกับใครก็จะไปนับถือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมบอกไม่ถูกนะเขาบอกว่าเขาทำพิธีได้อย่างสูงสุดพิเศษปรากฏผมนั่งฟังตั้งนานไม่มีบทสวดสักที ผม <laughs> ก็ไม่รู้จะว่าไง
ไม่สวดอะไรเลยนั่งหลับตาแล้วก็
นั่งหลับตาแล้วก็วนๆผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะมันคือจะอาราตี
วนๆพิธีกรรมอะไรพิธีกรรมอะไร
เอ่อจะอาราตีก็ไม่อาราตีจะอะไรก็ไม่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นเวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นกล่าวบูชาขอบารมีองค์ท้าวมหาพรหมอย่างเงี้ย เราก็ต้องสวดออกมาเป็นบทบูชาพระพรหมนะ มันก็ชัดที่สุด ไม่ใช่แบบว่าเราจะแบบนั่งเฉยๆหลับตาแล้วใครเขาจะรู้ว่าเราบูชาอะไรบูชายังไงบูชาแบบไหน เพราะลีลาการบูชาแต่ละคนไม่เท่ากัน ผมทำ
แต่สำคัญที่ว่าคนทำพิธีกรรมต้องสวดเก่งใช่ไหมคะ
คือต้องรู้บทสวดอะ ต้องสวดออกมาเป็นเสียงได้อะ
ใช่ ต้องสวดได้ต้องสวดเก่ง
อืม
ต้องสวดคล่อง
อืม
ถ้าทำพิธีกรรมไม่มีบทสวดอะไรเลยนี่คืออะไรพิธีกรรมอะไร
ไม่มีใครรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันคือความน่าเคารพมันไม่มีแล้วอะ มันหายไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสวดบูชาอะไร บทสวดบูชาแบบไหน อะไรเงี้ย สิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังไง อิ อิ มามา นะ อิมามาอย่างเงี้ย นะ หัวใจนางขวักเงี้ย อิมะมะมามา นะ อิมะมะมามา ไม่ไม่ใช่เนี่ย
อิอิมินาอิมินา
อิมินา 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 มามา นินิ มามา มามา นินิ มามา มามา นินิ มามา อิมินา สี่ครั้งเงี้ย
ไม่ใช่อิมินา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 มามานินิมามาอิมิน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 ามามานินิมามาอิมิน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 ามามานินิมามา
ใช่ อืม นี่เป็นคาถาวิชาหัวใจนางขวัก อย่างเช่น อย่างหัวใจพรหมเงี้ย
สวดได้แม่นเลยเพราะว่าอาจารย์ท็อปสอนไว้
ใช่ ก็แล้วมันคือถ้าคนนั้นทำพิธีกรรมแล้วไม่มีการเปล่งวาจาเปล่งเสียงหรืออะไรเงี้ย
อืม
คนอื่นเขาไม่รู้หรอก พอเขาไม่รู้เสร็จเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจความนับถือมันก็ไม่มี โดยธรรมชาติ แล้วถามว่าร่าง ร่างหนึ่งร่างจะลงได้กี่องค์ มันอยู่ที่ว่าคุณจะหนักแน่นกับครูบาอาจารย์คนแรกขนาดไหน คือคุณไปตรวจอะ ถ้าคุณตรวจแล้วอาการคุณดีคุณหาย แล้วคุณสามารถแก้ไขตัวเองได้อะ นั่นถือว่าถูกต้องอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แต่ถ้าคุณยังวิ่งขึ้นวิ่งลง
ก็ ก็หาอาจารย์คนนั้นคนเดียวเลยก็ก็สำนักเดียวเลยจะดีกว่า
อืม
อืม
ผมบางทีผมเข้าใจนะ คนที่มาหาผมเสร็จแล้วพอผมตรวจองค์ตรวจเทพให้เสร็จแล้วเขาบล็อกผมอะผมเข้าใจนะว่าเขามีอาจารย์อยู่แล้ว บางทีเขาขึ้นมาหาเราเนี่ยก็มางั้นๆแหละ มาเพื่อจะมาตรวจความแน่ใจ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็บล็อกอะไรเงี้ย ผมก็เจอ ผมเจอจนชิน
ส่วนใหญ่ถ้าบางคนเขาจะพาสามีภรรยาของเขามาด้วยแต่มันขึ้นอยู่กับสามีภรรยาของเขาด้วยนะว่าเขาจะยินยอมและแล้วพร้อมใจที่จะให้สามีหรือภรรยาของเขาอาจจะทำพิธีกับเราหรือเปล่า
อืม นั่นแหละ มันอยู่ที่เหตุผลสำคัญ
อืม บางคนก็มาแล้วก็สนับสนุนกันดีบางคนก็มาแล้วไม่สนับสนุนกัน
คือมาแล้วขัดกันไง
อืม
มาแล้วมันขัดกัน แต่ผมบอกได้ว่าร่างหนึ่งร่างอะลงได้นะ สารพัดองค์จะลง ถ้าพูดตรงๆ
ส่วนใหญ่ถ้ามาแล้วอีกคนพร้อมใจจะทำ
อืม
แต่อีกคนขัดไว้ยังไงก็ไม่สำเร็จอะค่ะ
อืม
ส่วนสำคัญที่ภรรยาสามีของคุณด้วยนะ
คือหลายๆครั้งหลายๆหนร่างทรงหลายคนนะเป็นบ้าไปก็เยอะ ที่เป็นบ้าไปแล้วไม่มีใครแก้ให้ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับในที่เนี้ย ผม ผม ตอนที่ผมพูดกับทุกคนอ่ะ บางคนก็ บางคนเนี่ยเป็นบ้าจริงๆก็มี คือกลายเป็นบ้าเป็นบอไปเลยแบบว่าไม่แบบว่าเหมือนกับว่าเดินเดินอยู่อย่างเงี้ย ลืมบ้านลืมช่อง เดินไปอยู่ดีๆไปลื้อคุยขยะกินก็มี ผมเคยเจอนะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะอดีตอ่ะเขาเคยเป็นคนทรง และอยู่ดีๆอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้เคยทำงานอยู่ที่เอพนาดรัชดาอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะที่ทำงานอยู่ร้านโฮโลเวอร์ช็อปอะคือไปนั่งดูดวงอะนะเป็นหมอดูในร้าน
อืม
ก็ ตอนนั้นกลับบ้านแล้วก็กลับรถเมล์นะจากเอพนารัชดา ก็คือว่ายืนรออยู่แล้วก็เห็นน่ะคือค่ำๆอ่ะ
อืม
เห็นนะคนที่แบบเออผมยุ่งๆตัวค้ำๆหน่อยแล้วใส่กางเกงในเกือบจะเอ้ยไม่ใช่กางเกงกางเกงยีนน่ะกางเกงยีนขาสั้นน่ะเกือบจะหลุดตูดแล้วอ่ะเป็นผู้ชายแล้วมีรอยสักเต็มตัวเลย
เออ เออ เออ
แล้วเขาก็เดินแบบคือแบบรองเท้าไม่ใส่แล้วคือทั้งตัวใส่แค่กางเกงจะหลุดตูดอยู่ตัวเดียวแล้วหัวฟูๆหน่อยแบบว่าผมสั้นๆฟูๆหน่อย
อืม อืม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 
เขาเดินมาแล้วเขาก็มาคุยขยะโอ้ก็มองเขาทำอะไรแต่ว่าถ้าเขาจะมองไปทางโอ้โอ้จะหลบหลบสายตาไปมองอย่างอื่นนะเพราะโอ้กลัวคือเราไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นอะไรเขาก็คุยแล้วเอ้เราก็เอ๊ะถามเขาคุยอะไรวะคุยขยะคุยมาเอามาดูอันนั้นอันนี้มาดูเสร็จแล้วเอาแก้วน้ำอ่ะที่คนเขาทิ้งแล้วอ่ะเอามาดูด
อืม อ่า
เห็นเห็นแค่นั้นเราโอ้จะอ้วก เออจริงๆแล้วแบบมาบ่อยมากเห็นตลอดเลยค่ะ
อืม คือ คือคนพวกเนี้ยถือของเสร็จแล้วแล้วเหมือนกับถือไม่อยู่อ่ะพอถือไม่อยู่เสร็จเนี่ยเหมือนมันเข้าตัวพอเข้าตัวเสร็จเนี่ยมันมันเหมือนกับว่า ไอ้แบบสักยันต์ขึ้นมาแล้วแบบทำตัวไม่อยู่ในศีลในธรรมไม่อยู่ใน ในในในการแบบว่าไม่อยู่ในศีลในธรรมไม่อยู่ในในเขาห้ามอะไรอย่างเงี้ย
เขามีรอยสักอะเต็มหลังเลยอะ
เสร็จแล้วอ่ะของพวกเนี้ยมันเหมือนวิ่งเข้าตัวบางทีเนี่ยเราไปรับปากคือคือบางทีเราเหมือนเคยเราเคยรับถามว่ารับปากว่าเราจะช่วยเทพเจ้าท่านอ่ะอย่างเงี้ยเทพเจ้าอย่างเช่นท่านท้าวมหาพรหมอย่างงี้หรือว่าองค์พิฆเนศหรือองค์พระมหาฤาษีอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเราไม่เราไปรับปากเขาว่าเราจะลงทรงเขาแล้วเราไม่ลงเนี่ยแล้วสุดท้ายมันมันก็มีปัญหาตอนหลังถามว่าร่างหนึ่งร่างจะลงได้สักกี่องค์จริงๆลงได้สารพัดจะลงแต่ว่า
มันเก็บ
เอ่อจะมีองค์ประธานแค่เพียงหนึ่งองค์สมมุติว่าคุณมีฤาษีเป็นประธานคุณก็จะมีฤาษีเป็นประธานอยู่งั้นตลอดไป
ตลอดชีวิตค่ะ
ใช่เพราะว่าการมีประธานของร่างอาจจะมีได้แค่หนึ่งแต่ว่าจะลงอ่ะลงผ่านได้หมด
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ท็อปบอกว่าตลอดไปนี่ตลอดไปนี่ไม่ไม่ใช่แค่ชีวิตนี้หรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่แค่ชีวิตนี้อาจจะแบบตายแล้วอีกชาติภพหนึ่งเราก็ต้องไปเป็นไปช่วยเขาอีกอะไรเงี้ย
เพราะว่าท่านก็เคยเกิดเป็นญาติของเราอาจจะเป็นพ่อแม่อะไรในอดีตชาติเนี่ยค่ะ
ใช่
ตามมาปกป้องดูแลใช่ไหมคะ
ใช่บางทีเนี่ย
อืม
เราเนี่ยอาจจะหนีด้วยความไม่ไม่ไม่ได้แบบตั้งใจอาจจะหนีด้วยความแบบว่าไม่อยากเป็นคือคนน่ะที่พอรู้ตัวเองเป็นร่างทรงเนี่ยมีความไม่อยากเป็นมากความถามว่าความไม่อยากเป็นในที่นี้คืออะไรมันเหมือนกับว่าไม่อยากทำไม่อยากที่จะรับใช้อืม
คือจริงๆจริงๆแล้วโอ้เข้าใจนะตรงเนี้ยก่อนที่โอ้จะมาเป็นร่างทรงเนี่ยค่ะ คือตอนเนี่ยโอ้จะเพิ่งจะมาทรงเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกสามนี่เอง
อืม
ก่อนหน้านั้นใน YouTube ก็ยังมีคนมาถามเลยว่าอาจารย์โอเป็นร่างทรงเหรอคะอาจารย์โอยังตอบเลยว่าอ๋ออาจารย์โอเป็นหมอดูธรรมดาค่ะ
อืม
แต่พอพอมาเป็นร่างทรงเมื่อเดือนมิถุนา นะแล้วทรงสามวันติดเลยก็คือวันที่ตั้งแต่วันที่สามเลยเนี่ยรู้สึกนะ คือตอนนั้นนะช่วงนั้นน่ะ มีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นแต่เราเริ่มเริ่มแล้วที่จะสัมผัสได้แล้ว เราไม่อยากเป็นเพราะว่าเรากลัวว่าเฮ้ยตอนที่เราลงทรงอ่ะเรา จะมีใครมาเข้าเราแล้วเราจะแบบอันตรายกับชีวิตเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นน่ะคือเรากลัวไงคะกลัวว่าเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้เราจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันไหม้อ่ะอืมอืมอืม
เสร็จแล้วพอมันทำได้ไงพอมันทำได้แล้วแบบสัมผัสได้ว่า
อืม
คนที่เขาเข้ามากอดเราคนที่เขามาร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ระบายความทุกข์กับเราเนี่ยแล้วเราปลอบใจเขาได้แล้วเราทำพิธีเขาได้เนี่ยเอ้ยทำไมมันขนหัวลุกวะเนี่ยมันมีความสุขอะค่ะมันมีความสุขมากเลยแล้วแบบเรารู้สึกรักอาชีพนี้เลย อืม
สัมผัสญาณบารมี
มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถเป็นคนสำคัญที่คนที่แบบมาหาเราแล้วเราแบบช่วยเหลือเขาได้ช่วยเหลือเขาได้เขาแบบดีขึ้น
ช่วยเขาได้
เคยมีนะอาจารย์โอ้เปิดพระโอษฐ์พระเนตรพระกรรณให้ลูกศิษย์อะจากที่เขาแบบร้องห่มร้องไห้ร้องแล้วแบบโอ้ยอะไรแบบเนี้ยแบบ บอกใครเขาก็ไม่ได้เขาหาว่าบ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบบอกใครไม่ได้เราก็เราก็เปิดพระโอษฐ์พระเนตรพระกรรณเนาะอาจารย์ท็อปสอนโอ้
เออ
โลก็ทำให้เขาแล้ว
อืม อืม
โอ้ได้ข่าวมาว่าอาจารย์ท็อปเขาเขาติดต่อมาทางอาจารย์ท็อปว่า
ครูเขากลับมา
ครูเขากลับมาเขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
พลังชั้นสูงสุด
อาจารย์ท็อปลองเล่าให้เขาฟังเลยว่าไอ้ให้ให้คนที่เขาชมอยู่ฟังเลยว่าเขาเขาคุยว่าอะไร
เขาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับมาบอกว่าเขาฟังเขาสว่างสวดพานยักษ์แล้วเขารู้สึกเขามีอาการเคลิ้มเหมือนกับว่าเอ่อปู่ฤาษีนารอด ที่เคยอยู่ในกายสังขารของเขาอะที่หายไปตอนที่เขาเอาขันไปทิ้งอะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
บอกก่อนว่าคนนี้เขาเขาเขามาทำพิธีเหมือนกับขอให้อาจารย์ท็อปลงแล้วขอขมา
เออขมากรรม
ขอขมากรรมพานพานครูเอ่อคนเก่า
อ่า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 
คนเก่าที่เขาเอาทิ้งไป
คือคำขมาครูอืม
ขอขมาเสร็จ ก็อาจารย์โอ้ก็เปิดพระโอษฐ์พระเนตรพระกรรณให้เขาแล้วเขาก็เลยสัมผัสได้ครั้งหนึ่งแล้วอาจารย์โอ้ก็ครอบเศียรฤาษีเขาด้วยนะคะ
อืม
คราวนี้ช่วยได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอัศจรรย์อาชีพเนี้ยมันไม่เหมือนคนทั่วไปอะเนาะ
อืม อืม เอาละครับนะส
เหมือนมีอะไรพิเศษนะคะ
อ่า อ่า
แต่เราก็ไม่ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ถือตัวว่าเราจะต้องยิ่งใหญ่หรือพิเศษกว่าใครนะแต่เพียงแต่ว่าเราช่วยเหลือคนได้แล้วเรามีความสุขก็เท่านั้นเองอะค่ะ
อ่ะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ของเราก็สงสัยจะหมดเวลาลงแล้วเนี่ย
อาจารย์ท็อป ยังค้างอะไรอยู่ไหมเรื่องของการที่ว่าคนหนึ่งคนที่เป็นร่างทรงหนึ่งคนเนี่ยลงองค์ได้กี่
ก็พยายามจะเล่าเมื่อกี้แล้วแล้วคือจะเล่าจนจะไปแล้ว
อ่า เอาอ่าอ่า
คือหนึ่งร่างอ่ะลงได้ทุกองค์ถ้าจะลงจริงๆแต่จะมีประธานแค่เพียงหนึ่งร่างก็คือขันที่รับมาขันแรก
ค่ะสรุป
สมมุติว่าองค์พระฤาษีมาองค์แรกก็คือจะรับองค์แรกได้โดยธรรมชาติแต่ถ้าเกิดว่าเราไปรับหลายๆองค์นะเข้านะเข้าอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะองค์แรกก็ยังคงอยู่เขาเรียกองค์ประธานองค์
องค์ที่มาเรื่อยๆเนี่ยมาเรื่อยๆเนี่ยหลายๆองค์เนี่ยคืออะไรคะเขาเรียกว่ายานผ่านใช่ไหม
แรกที่มาเปิดเออ คือ เขาเรียกว่า ยานผ่านแต่องค์แรกคือขันแรกและขันที่เรารับมาครั้งแรกๆนั่นเขาเรียกว่ายานหลักเขาเรียกว่ายานประธานประธานนี่คือประธานของร่างโดยตรงตั้งแต่แรกมีคนบอกว่าเอ ตอนที่ผมไปผมไปที่ตำหนักอาจารย์ผมครั้งแรกอะอาจารย์ผมบอกลงได้ร้อยหกสิบห้าองค์ผมก็นั่งคิดในใจร้อยหกสิบห้าองค์อ้าวแล้วยังไงอะแปลว่าเขาไม่นับถือร่างประธานเขาเลยหรือยังไงผมก็นั่งคิดในใจนะสุดท้ายพี่พี่คนที่ผมรู้จักอะที่เป็นร่างฤาษีนารอดแกบอกว่าเขาไม่ค่อยนับถือร่างประธานเพราะว่าเทพใหญ่เกินไปแล้วเขาไม่มีบารมีด้วย เขาไม่ค่อยแบบปฏิบัติบารมีคือเขากินแต่เจแต่เขาไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิแล้วก็ไม่ค่อยปฏิบัติธรรมก็เลยไม่ไม่ค่อยได้อะไร
อืม
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเทพใหญ่เกินไปก็อยู่กับเขาไม่ได้
คุณลูกพระแม่ทุรคานะคะ
อืม
ฟังอาจารย์แล้วขนลุกเลยค่ะ
นะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ของเราผมอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอก็จะไปแล้วนะครับนะไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ